สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเคย จารย์ส้มหอกบบ้านนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมา ดูค้างพืชเลื้อยนะครับ นี่ก็ เป็นพื้นที่นะครับ โคกหนองนาโมเดล พื้นที่สามไร่นะครับ ด้วยงบ ของโครงการ กรมการพัฒนาชุมชนอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ก็เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ข้ามคลองไส้ไก่นะครับ ก็มาชม นี่ครับ แบบค้าง นะครับค้างถั่วหมามุ่ยอินเดียหรือว่า บวบ นะครับ ก็ได้หลายแบบนะครับนี่ก็ มาดูแบบนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำค้างนะครับวันนี้ก็ อันนี้ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงช่วงปลูกผักแล้วนะครับ นี่ นี่ก็เป็นเสานะครับ <coughs> ทำจากไม้ ป่าหรือว่าไม้ยูคานะครับ นี่ก็จะตอกตะปูนะครับตรงบริเวณหัวเสา ยึดไว้ เพื่อไม่ให้มันโยกนะครับก็จะตอก คานด้านล่างก่อนนะครับแล้วค่อยตอกข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ส่วนตรงกลางนะครับก็ไม่สามารถตอกตะปูได้นะครับมันไม่มีตัว ค้ำนะครับ ก็ใช้เชือกนะครับ รัดเอาไว้ นี่ครับตัวไหนไม่มีเสานะครับเราก็จะใช้เชือก นี่ครับ ก็ ถ้ามันโยกมันเอ็นก็เสริมไม้ได้นะครับให้มันเป็นสองท่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ก็สำหรับพืชเลื้อยนะครับ ก็ ไม้ไผ่ผ่าซีกนะครับ ก็น่าจะแข็งแรงดีนะครับ นี่ ก็ว่าจะใส่เชือกอีกครั้งหนึ่งนะครับร้อยให้มัน ชิดกันนะครับให้มันทีที ทีที <laughs> เข้าใจไหมครับทีที ให้มันชิดชิดกันนะครับ ก็จะเสริมไม้แล้วก็เสริมเชือกเข้าไป เพื่อให้พืชนั้นได้ เรื่อยๆนะครับให้มันชิดชิดกันก็จะเป็นหลังคาที่สวยงามนะครับ นี่ นะความสูงก็ เลยหัวนะครับขึ้นไปนิดเดียว เพื่อจะ ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวนะครับ สมมติถ้าปลูกถั่วนะครับมันออกหมากมันก็จะหย่อนลงมาข้างล่างนะครับเราก็ เดินเก็บเลยนะครับ พวกถั่วพวกบวบนะครับ เขามีน้ำหนักเขาก็จะหย่อนลงมานะครับ เราให้เราเก็บ อันนี้ก็ใส่เสาวรสนะครับ ก็จะใส่ผสมกันกับ หมามุ่ยอินเดีย นี่ครับ เป็น พืชสมุนไพรนะครับหมามุ่ยอินเดีย เสริมสมรรถภาพทางเพศ <laughs> นะครับ ก็ใครไม่มีก็ไปหา มาซะนะครับ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ การทำนะครับ ก็เป็นไม้ สำหรับทำเสานะครับ เป็นไม้ป่าไม้ยูคา ส่วนไม้ไผ่นะครับ ก็สำหรับทำส่วนบน ไม้ไผ่ก็จะมาผ่าครึ่งนะครับ เพื่อจะประหยัด ในการใช้ไม้นะครับ สำหรับใครที่ ชอบ การแข็งแรงเราก็ทำ ไม่ต้องผ่าซีกนะครับ ใช้ไม้เป็นลำเลยนะครับ นี่ก็ เป็นเสาวรสครับ ปลูกได้สองต้น <laughs> นี่ย้ายมาจาก แหล่งธรรมชาตินะครับ ซึ่งเขาขึ้นเอง อยู่ใต้ต้นแม่นะครับ นี่ ก็จะเป็นสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นโคกหนองนานะครับ พื้นที่สามไร่จะพาไปดูค้างนะครับ ตัวโค้งนะครับ หลังจากที่ดูตัวเหลี่ยมไปแล้ว ก็จะพาไปดูตัวโค้งนะครับ นี่ ก็ อุปกรณ์ก็อันเดียวกันนะครับ ไม้ไผ่ด้านบนเป็นไม้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ เป็นโคกหนองนานะครับ พื้นที่สามไร่ นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ จากโครงการดีๆ จากกรมการพัฒนาชุมชน อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับ ที่มอบ สิ่งดีๆให้ครัวเรือนนะครับ ได้มา ทำตามศาสตร์พระราชานะครับ ให้มีแหล่ง ทำมาหากินนะครับ นี่อ่ะ ก็เป็น ค้างแบบโค้งนะครับ ตัวนี้จะทำสูงหน่อย เพราะว่าทำ สำหรับให้รถยนต์นะครับ ลอดผ่านได้ ก็เอารถยนต์มา ลองแล้วนะครับ ผ่านได้ฉลุย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางหลักนะครับ ทางหลักสำหรับรถผ่านมา นี่ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ หรือว่าเป็นที่จอดรถก็ได้นะครับ เอารถมาจอดก็ได้นะครับ ถ้าพืชเขามุง เต็มหมดแล้วนะครับ ถ้าบังแสงหมดแล้วก็ ทำเป็นที่จอดรถก็สบายนะครับ นี่อันนี้ก็จะห่างๆหน่อยนะครับ ก็ว่าจะเสริมเข้าไปอีกให้มันชิดกันนะครับ เสริม เสาแล้วก็เสริมไม้เข้าไปนะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นไม้ ประมาณหน้าอกนะครับแล้วก็ไม้ไผ่ผ่าซีก ทำเป็นโค้งนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เชือกนะครับ รัดเอาไว้ ทั้งหมดเลยนะครับตอนทำ ไม่ได้เอาตะปูมานะครับ ก็เป็น <laughs> ให้ดูแบบไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะทำก็ไป สามารถไปดัดแปลงได้ให้มันเป็น ตอกตะปูเพื่อความ แน่นแล้วก็ทนทานนะครับ ผสมกับการใช้เชือกก็ได้นะครับ นี่ครับก็ แนะนำทำให้ชิดๆกันนะครับตัวนี้ก็ว่าจะเสริมเข้าไปอีกนะครับ ให้มันชิดกัน ก็ ถ้าเราเสริมให้มันชิดกันนะครับมันก็จะ สวยงามสองก็ทนทานด้วยนะครับ นี่ครับ กด โอเคครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับสำหรับใครที่สนใจกำลัง จะทำค้างนะครับก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ดีนะครับสำหรับ ค้างพืชเลื้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามช่องจารย์ส้มหอกลับบ้านนะครับก็ ยังมี คลิปใหม่ๆนะครับที่จะนำเสนอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณสวัสดีครับ ยังมีอีกหลายตอนโปรดกดติดตามช่องจารย์ส้มหอกลับบ้านด้วยนะครับ